สวัสดีครับผมเจ้าลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่ สองนอนี่ตื่นแล้ว นี่ เจ้าช่วยพาเข้าห้องน้ำแล้วตะกี้ พอพอพอ โอ้แรงเยอะจังดีดีโอ้โห ไม่เอาไม่เอาไปไป ไปไปไปไกลกันไหมพอแล้วดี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 เดี๋ยวก่อนน้อง ไป มามามาเดี๋ยวน้อง อย่าเล่นอย่าเล่นเข้าห้องน้ำก่อนไปไปไป ไปเข้าห้องน้ำก่อนไป ไป ก็โอเคกันไม่ได้ครับผม ไอ้ดีน้องยังเด็กกันเนาะน้องชอบเล่น อันนี้เริ่มจะเป็นบ้าวแล้ว แต่ไม่ดูตัว สู้ก็ไม่ได้ วันก่อนมันฟองครับ สู้ดีๆไม่ได้ ฟองแม่ก็ แต่ไม่ดูตัวเองอยากเล่นนะสู้ก็เปื่อน ตื่นแต่ดึกกับเด็กๆวันนี้หมอกนะครับผมอากาศไม่หนาวนะครับเมื่อคืนนอนเปิดพัดลมนะ มาหนาวมา ช่วง ดึกแล้วครับ หมอกมากเลยครับ ดวงอาทิตย์ต่ำตาจะเริ่ม จะขึ้น เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนเจ้าน้อยเป็ดบ้านแปงและก็น้องอุ๋งอิงนะครับเข้าตะโหล สนุกม่วนไหมครับผม ตลาดแตกหรือเปล่า แต่ที่นั่นคนเยอะอยู่แล้วครับผม จบสิ้นอีกหนึ่งเดือนมกรา เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ แป๊บเดียว โดโดโดน้องเข้าห้องน้ำไปไปไป อย่ามาปั่นแป๊บเดียว วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับผม ก็ให้ FC ทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวย วันนี้ก็เรียกวันอะไรนะ Lucky Number หรืออะไร แล้วแต่วันนี้นะครับผม ใคร มีเลขดีเลขเด็ดเลขดัง 1 กุมภาพันธ์ เมื่อคืนไม่กวนเลยครับนอน หลับสบายใจมู่ รู้เรื่องเมื่อคืน ดีๆด้วย ไม่
ส่วนยุทธศาสตร์ขอบคุณพระนางเจ้าสิริกิติ์จังหวัดเชียงใหม่ชวนคู่รัก
มีกวน
บันทึกรักวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์นี้
นี่ถ้าเป็นแบบนี้ทุกคืนโอเคครับผม เราก็ยังพอได้หลับได้นอนบางคืนโอ้โห ยอม วันนี้นี่ครับ ใส่เสื้อจางเลยครับ สีแดงแปลบวันนี้ก็ แม่ก็ซื้อให้ทุกวัน Elephant อามูบอกไว้ตีวันนี้บอกไว้ตีดีเด้อเอา ก็ห้องน้ำเสร็จบอกไว้ตีเด้อ เจอยังห้องน้ำน้องเจอยัง เจอยัง
ส่วนผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเบิร์นลีย์3-1 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-2 ลิเวอร์พูลชนะเชลซี 4-1 จบข่าว กิติมาอินกลั่นรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 7 นาฬิกาค่ะ
ไหนได้ห้องน้ำยังอ่ะ หวัดดี FC ยังอ่ะเจ้าหวัดดี FC ยังอ่ะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ FC แล้วก็ เจ้าหมูด้วยอรุณสวัสดิ์ได้ยัง เอาได้ตรงไหน ได้ตรงไหน ได้ห้องน้ำตรงไหน FC กี่ตึงหมูแล้วเร็วได้ห้องน้ำตรงไหนฮะดีเร็ว โอ้ยก็มันต่ำเลเป็นรอยร้ายครับผมกว่าจะได้ วนแล้ววนอีก ดีๆวิ่งออกจาก ขอก็แป๊บเดียวครับ ปั๊บก็ไปหาทำเลประจำ อันนี้ของเราโอ้โหเวียนกันรอยร้ายครับ ใจปะนางดู ได้แล้วครับได้แล้ว เอาเร็วเร็ว ดู กว่าจะได้ดู ครับ เอาครับได้แล้ว ได้แล้วนะ <laughs> หลบมุมไหมนี่ นี่ครั้งแรกที่เขามา ห้องน้ำนี่ครับ หรือว่า หรือว่าหมูแบบนี้เนาะ หรือว่าหมูแบบนี้ ฮะ เอาไปหมู เล่นนะครับ ได้เยอะจัง <laughs> อามู เต้เป็นรอยร้ายมาได้ตรงนี้ครับตรงนั้นก็ไม่เคยเลยครับ พอแล้วพอแล้วพอขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ไป พอเนาะ อุ้ยบรรยากาศดีอากาศดียังครับผม เช้าสุดยอดเลยครับ แต่ถ้าบ้านลุงเดียก็จะอีกแบบนึงครับผมนะ อันนั้นของลุงเดียอยู่มันจะติดฝั่งทะเลนะก็จะบรรยากาศอีกแบบนึง แล้วก็ถ้าข้ามเมืองฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งภูเขานะครับก็จะอีกแบบนึงสวยงามเช้า แต่ถ้าเป็นฝั่งภูเขานี่เช้าเย็น อากาศหนาวไม่มีนะครับทางใต้แต่ทางใต้นะครับแต่มันจะเป็นอากาศเย็น เที่ยวเยอะนะครับบ้านลุงเดียนครศรีธรรมราช คีรีวงก็สุดยอดก็ว่าอากาศดีที่สุดในโลก ก็ว่านะ <laughs> แต่ก็สวยครับ สวยงามสวยงาม เพราะมันยังเป็นธรรมชาติครับผม ตัวตีนนะครับ FC นะอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าไม่อีกทีกับ FC ทุกท่านที่น่ารัก ลุงเดียไม่ได้พูดได้มากแล้วครับรอจูง สายตามัวแต่มองหมู่อ้วนมองเด็กๆเลิกไม่ได้ครับผม กินชี้เหี่ยว ไปตัวกรบจุดลุดมือไม่ได้ กินทุกอย่างที่ฟังหน้าเหมือนกัน แต่นี่ดมก่อนนะมู่พิษกับดีดีครับ ดีดีสัตว์เลยครับผมปั๊บเดียวก็คือ เข้าปากเลย นู่นอารมณ์เสียอยู่ครับ เอาครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม อย่ากดข้ามโฆษณา กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับเจ้าหมูอ้วนโน่นโวยวายแล้วครับเดี๋ยว ต้องรอดีๆครับ <laughs> โวยวายแล้วครับโวยวายนี่มอง อย่าลืมติดตามเพจให้ด้วยนะครับผม ก็ชื่อเดียวกันครับผม ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับลุงเดีย ปานางประวัน สามคนนี้ชื่อเดียวกันครับผม เดียทีมหลังบ้านปานางทีมหลังบ้านประวันทีมหลังบ้าน แต่หมอโทนจะอีกชื่อนะครับผมลองพูดไม่น้อยนะครับผม เราก็โยนแค่นี้ครับผมทีมหลังบ้าน โอเคไปหาแม่ไป เดี๋ยวพาดีๆด้วยนะพาน้องดีๆแล้วทีนี้เร็ว เอาเร็วเร็วมาเดี๋ยวให้แม่พา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยวส่งหมายต่อให้แม่ก็จัดการก่อนครับ นี่พาเจ้านี่ อีกกับนู่นโวยวายจังแล้วครับ ดูครับ โวยวายโวยวาย สวัสดีครับ